โชว์ไหนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ทุกโชว์ ทุกโชว์เลยทุกโชว์เลย แต่ก่อนก่อนเราจะจากกันนะครับในวันนี้ก่อนที่จะส่งตัวละครกลับไปสู่นิยายของเขา ขอมาถามความรู้สึกของพี่ๆน้องๆของแต่ละคนดีกว่าครับ เริ่มจาก ให้แขกครับ ให้แขก
ก็ ไม่คิดว่าทำนายไทยทัพจะทำให้ได้มาเจอทุกคนแบบนี้ค่ะ ดีใจมากๆเลย แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ support มาตั้งแต่ อี พี แรก ๆ เลย ก็ไม่คิดว่าเทรนด์จะขนาดนี้เนาะ พี่เบฟพี่ปังพี่เบิร์ดคือทุกคนตั้งใจทำงานกันมาก ๆ เลยค่ะ ทุกคน work กับตัวละครของตัวเอง work กับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายหนูเชื่อว่าทีมงานทุกคนก็ work กับสิ่งนี้หนักมาก ๆ เหมือนกัน ทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามาก ๆ ทุกคนเป็น professional มาก ๆ ทุกคนทุกคนทุกคนทุ่มใจให้กับโปรเจกต์นี้จริงๆ ได้รับการตอบรับแบบนี้ก็ก็ดีใจดีใจแล้วก็รู้สึกว่าหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนอีก แล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะ แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นมาเจอแฟนๆแบบนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยครับ น้องเติร์ดครับ
ครับพี่ซี
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวรีบไปกินข้าวต่อ
ได้ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับก็ ไม่คิดเหมือนกันครับว่าวันหนึ่งเราจะได้โคจรมาทำงานร่วมกันกับทุกคนเลยครับเป็นความรู้สึกที่ ดีใจครับแล้วก็อยากร่วมงานกันอีกนะครับ แล้วก็จริงๆมีความรู้สึกที่อยากบอกหมอครับ เพราะว่า
ผมอีกแล้วเหรอหึ
อันนี้
ผมใช่ไหมผมใช่ไหม
ใช่ครับลึกๆในใจเพราะว่าหมอเป็นคนที่เปิดเข้าซีนด้วยเยอะที่สุดแล้วก็แต่ละซีนที่เข้าด้วยกันเนี่ยทุกซีนจะมีความยากในตัวหมดเลยครับซึ่ง
โอเคครับ
เปิดนึกไม่ออกเหมือนกันครับว่าถ้าไม่ใช่หมออะ เปิดจะพาตัวละครการไปถึงจุดนั้นได้ยังไงครับขอบคุณที่หมอจิมทำให้หมอทัพมีชีวิตขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้จากใจเลยจริงๆหมอจากใจแบบสุดๆเลย ช่วงที่เล่นละครนะครับ ผมรู้สึกว่า หมอเป็นเพื่อน ผมอยากจะเรียกจิมมี่หมอแต่ว่าเชี่ยพี่ก็อายุเยอะแล้ว จะให้ผม
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
จะให้ผมเรียกว่าจิมมี่ผมก็รู้สึกว่าเกรงใจ ที่ผมเรียกหมอทุกครั้งเพราะว่าผมหาจุดตรงกลางระหว่าง การเรียกพี่ว่าเป็นหมอ
หมอทัพหมอทัพเนี่ย
ใช่ผมก็เลยเรียกเป็นหมอทุกครั้งที่เวลาผมจะเข้าซีนกับหมออย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็น ความรู้สึกที่ ดีใจที่ได้ร่วมงานครับ ครับหมอ สุดท้ายแล้วครับหมออันนี้สุดท้ายจริงๆครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายซีรีส์อยู่ครับก็ รักลูกแมวเลี้ยงครับ ก็ตอนนี้ถ่ายทำไปประมาณนึงแล้วครับ คาดว่าน่าจะได้รับชมกันช่วงราวๆต้นปีหน้าครับ ก็ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ให้กูไปเป็นแมวไหม
ไปกันเป็นเพื่อนเลยไหมล่ะ
กูอยากเป็นแมวอ่ะ
อย่าว่ากัน ครับขอบคุณมากนะครับทุกคน
ไปไปกันที่น้องเซฟครับผมน้องเซฟ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอก
ก็เมื่อวานก็อย่างแรกเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
พี่น้อง
ที่แบบว่าคอยให้กำลังใจที่ คอยให้กำลังใจกันตลอดนะครับแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่นะครับเมื่อวานก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆแล้วแต่ยังไม่ได้ขอบคุณฟังเลยจริงๆเพราะว่า คือ ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเอ้ยตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าแบบ แบบผูกพันกับฟังมากๆเหมือนกันแบบ เพราะว่าเราก็เจอกันเกือบทุกซีนเลย เจอกันตลอด เออ ก็คุยกันมาจน จนแบบเล่นเกมด้วยกันสนิทกัน เหมือนผ่านอะไรมา ก็นานมากเหมือนกันสำหรับ ความรู้สึกของผม ก็ ขอบคุณที่เป็นน้องที่ น่ารัก แล้วก็ น้องที่น่ารักไปตลอดนะ ขอบคุณนะเว้ย
น้องฟังมีอะไรอยากจะบอกกับเซฟกับ แม่ๆทุกคนในนี้ไหมครับ
ก็ รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้รู้สึกว่าเออทำงานกับพี่เซฟเนี่ย คือเหมือนว่า รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้วทั้งที่ทั้งที่เรารู้จักกันแบบ ไม่นานเนาะ เราได้ไม่ว่าแบบเออเรื่องงานเรื่องเล่นอะไรเงี้ยก็คุยกับพี่เซฟได้ตลอดมันทำให้เราแบบ เราสบายใจแล้วแบบรู้สึก ทำงานแล้วมีความสุข ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ อยากขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่ถาที่ให้โอกาสฟังมาแสดงเรื่องนี้นะครับขอบคุณพี่ออฟในวันนั้นที่เรียกฟังไปแคสแล้วก็ขอบคุณพี่จ๋าขอบคุณทีมทางทางทีม Maker Y ทีมงานทุกคนนะครับที่ ทำให้สถานที่ทำงานนี้มัน อยากไปทำงานในทุกวันอยากตื่นไปกองทุกวันเพราะมันรู้สึกแบบสบายใจเหมือนอยู่บ้านจริงๆมัน มันสนุกทุกวันที่ไปจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆน้องๆนักแสดงที่ ทำให้สบายใจมากๆรู้สึกสบายใจจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่จิมมี่เป็นพิเศษเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่ ได้มีโอกาสไปกองเขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ให้คำแนะนำ ทุกเรื่องจริงๆทั้งเรื่องแสดงเรื่องการใช้ชีวิต จนมาถึงแบบเมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีเขาก็ยังแบบ ให้กำลังใจคอยแบบ คอยบอกว่ามึงทำได้มึงทำได้ แล้วก็ ที่สำคัญขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับเพราะว่า มันเป็น จุดเปลี่ยนหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตของผมเพราะว่า มันทำให้ผมมั่นใจว่า ผมอยากเป็นนักแสดงจริงๆเพราะว่าตอนแรกอะ ช่วงแรกที่เวิร์กช็อปยังออกกองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าฟังทำงานประจำอยู่ ช่วงสักประมาณเดือนสองเดือน แล้วจนที่เราได้มาออกกองอ่ะมันทำให้เรามั่นใจว่าแบบเออ นี่คือสิ่งที่เราชอบจริงๆเราเลยตัดสินใจลาออกจากงานนะครับ อันนี้อันนี้พูดจริงๆพี่ๆในกองก็แบบคอยแซวเฮ้ยวันนี้มาเวิร์กช็อปลางานได้ปะเนี่ย ผมก็ลางานมาถ่ายหลายรอบอยู่ ในที่สุดก็ ลาออกครับ
ทำไมเสียงนี้มันดังที่สุด ตั้งแต่ ตั้งแต่งานนี้เกิดขึ้น
ทำตามฝันครับ
อ๋อ
ต้อง
ฟังอย่าเพิ่งไปสร้าง inspire ให้เขาตอนนี้
ไม่เพราะว่า มันได้ inspire มาจากการที่ ทำงานกับกองนี้เรารู้สึกแบบ เรา สบายใจเราชอบจริงๆรู้สึกว่า มันชอบขึ้นมาจริงๆก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ ขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
ครับ ผมจะไม่พูดซ้ำเหมือนเมื่อวานนะครับ ครับผมแต่ว่าก็ นี่ครับก็ เอิร์ธ ฟังนะครับขอบคุณผมผมก็ที่จริงผมก็อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนเหมือนกันครับคือผมก็อยากจะพูดกับทุกๆคนเหมือนกันว่าที่จริงผม ผมก็ไม่ได้ จะเก่งไปกว่าใครครับผมแค่ ผมแค่เรียกว่า มาก่อน แล้วก็ได้เห็นสิ่งดีๆจากคนนู้นคนนี้แล้วเราก็ อะไรที่เรามีดีเห็นว่ามันดีไงครับ หรือว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ตาม เราก็จะ อยากจะเผื่อแผ่ให้คนรอบข้าง ครับผม คือที่จริงเรื่องนี้ ทุกคนจะเห็นว่าทัพฟ้ากับอินทูเนี่ยเรียกว่า เอ่อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของของเรื่องเลยครับแต่ว่า ผมมักจะบอกกับทีมงาน ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกที่เจอ ทั้งทีม Maker Y รวมถึงพี่ เอ นะครับ คือ เอ่อจุดประสงค์ผมอย่างแรกเลยจริงๆแล้วของเรื่องเนี่ยครับผมบอกผมเคยบอกสีด้วยเนาะ ครับผมคือ ผมบอกว่า ผมอยากให้ น้องๆทุกคนที่มาร่วมงานกับผมอะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็มีคนรักน้องๆเพิ่มขึ้นมากๆจากจากเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นที่จริงเป็น เป็นจุดจุด มุ่งหมายของผมอย่างแรกเลยแล้วผมก็ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะกับตัวทัพฟ้าแต่ผมก็ยัง work hard กับมันอยู่นะครับ แล้วผมก็ อะไรที่เราดีๆเราก็พยายามแบบบอกน้องแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีเราก็จะแบบ เฮ้ยอันนี้พี่ว่าลองปรับอย่างนี้ดีไหมอะไรครับก็พี่อยากขอบคุณน้องๆเหมือนกันที่แบบ เออ รับฟังแล้วก็เห็นว่า พี่แบบหวังดีในตัวน้องๆทุกคนจากใจจริงครับคือเอาจริงคือพี่ไม่ต้องการอะไรเลยเว้ยพี่ต้องการแค่ว่าคือเรื่องทำนายไทยทัพเนี่ยมันไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าสำหรับพี่คือมันเป็นของพวกเราทุกคน ต่อให้ ต่อให้ อี พี นั้นจะมีน้องแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เชื่อว่าทุกตัวละครมันมีส่วนสำคัญทุกๆอย่างเลยคือถ้าพี่ไม่ได้ออกการไม่ได้ทอดาวไม่ได้อินทุกไม่ได้ต้นไม่ได้ปกป้อง มาเป็นน้องๆทุกคนเนี่ย ทัพฟ้าก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้เหมือนกัน พี่คือพี่ไม่สามารถพี่ไม่สามารถเป็นทัพฟ้าได้โดยโดยที่ไม่มีพวกน้อง ครับพี่ก็อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับพี่แล้วก็พี่จะจดจำประสบการณ์ดีๆเหล่านี้แล้วก็เอาไปใช้ในงานถัดไป ขอบคุณน้องๆจากใจครับ
ขอบคุณพี่จิม ใช่คือจะมีสักกี่คนที่ออกรายการทุกรายการแล้วก็พูดถึงชื่อน้องๆทุกคนทุกคนตลอดเวลาพูดถึงว่าแบบมีน้องๆคนนี้ด้วยนะคะมีน้องๆคนนี้ด้วยนะคะคือ มันไม่ค่อย ชิน <laughs> แต่ว่า พี่จิมพี่จิมน่ารักมากๆจริงๆสอนสอนทุกอย่างเลี้ยงน้องเหมือนน้องแท้ๆกันหมดทุกคนเลย ใช่ไหมพี่เซฟพี่ฟัง
ไป
Confirm ครับ
จริง <laughs> พวกเราเป็นน้องแท้ๆจริงๆ
ครับแล้วก็ ขอบคุณเหมือนเดิมครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกทุกท่านครับที่ให้โอกาสผมมายืนอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ ผมก็สัญญาว่าจะ ทำโอกาสต่อๆไปให้มันดีขึ้นแล้วก็ ให้ได้ ให้ให้ให้พวกท่านไม่ผิดหวังนะครับผม ทุกท่านเลยครับครับ ครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ชื่นชมแล้วก็ รักในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าอาจจะมีเพื่อนคุณหลายๆคนที่ชอบเขาเรียกว่าชอบดอง ชอบดองแบบว่าผมผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่แบบชอบดูทีเดียวจบอะไรเงี้ยก็ฝากไปบอกพวกคนพวกคนเหล่านั้นด้วยนะครับว่า อ่า ดูแล้ว ดูได้แล้ว อ๋อ ใช่ก็นี่ไงเลยบอกว่าฝากไปบอกฝากไปบอก เอ่อพวกเขาด้วยว่าเอ่อ เออซีรีส์มัน มันฮิวใจพวกคุณยังไงครับผมแล้วก็ช่วยส่งต่อกันไปด้วยนะครับผมก็สำหรับผมก็เท่านี้ครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราได้เจอกันอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
อ๋อครับ ครับผม ก็ ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ในฮอนี้ คือถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนซีรีส์เรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณที่ ติดตามรอมาตั้งแต่ผม เอ่อเล่นเรื่องแรก Vice Versa จนมา Last Twilight จนมาถึงทำนายไทยทัพ ขอบคุณที่ตั้งตารอแล้วก็เป็นกำลังใจในทุกๆโมเมนต์ แล้วก็ อยากจะบอกว่ากำลังใจเล็กๆน้อยๆที่คุณแม่และคุณแฟนส่งมาให้ผมมัน มัน มันฮีลใจผมมากๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้อยากจะบอกว่า คือ เอาจริงๆผม เอาเอาเป็นว่าทุกเรื่องแล้วกันผมทุ่มสุดตัว ไม่ไม่ว่าจะเรื่องไหนผมทุ่มสุดตัวอยู่แล้ว เพราะว่า ผมเชื่อว่า คือคุณแฟนทุกคนคือเขารอการตอบรับของพวกเราอยู่ แล้วก็คาดหวังมากๆเราก็เลยอยากจะผลิตผลงานที่มันคุณภาพมากที่สุด แล้วก็ไม่โกหกตัวเอง เพราะ เราอยากให้คุณได้รับรู้ถึงแบบตัวละครนั้นๆจริงๆก็สิ่งนี้ก็เป็น ของขวัญนะครับ ในการรอคอยของ แฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับ พี่ถาพี่อ๊อฟ พี่จ๋านะครับ ขอบคุณที่ คอยให้โอกาส ผมมาเรื่อยๆแล้วก็ เอ็นดูผมแล้วก็คอยเตือนผมอยู่เรื่อยๆนะครับ แม้ว่าจะมีดื้อบ้าง เตือนนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อที่จะเตือนผมนะครับ ก็ ดีใจครับที่ได้ พี่ๆเหล่านี้คอย คอยคอยดูแลเราเป็นร่มโพล่มไทรครับผม ร่มโพล่มไทร ก็ ขอขอบคุณน่าจะมีเพื่อนผมมาด้วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจในช่วงถ่ายทำนายไทยทัพนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านอื่นๆที่ไม่ได้มานะครับ คือ พวกคุณทุกคนทำหน้าที่ของทุกคนได้อย่างเต็มที่มากๆแล้วก็ ดีใจที่ เราได้มาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ ดีใจมากๆครับ มีอย่างสุดท้ายครับ ขอบคุณพี่ชายคนนี้ที่ อยู่กันมา จะห้าปีแล้วจะห้าปีแล้ว คือ เอาจริงๆไม่ว่าเฮียจะเป็นอะไรหรือว่าเป็นแบบไหน ผมผมเข้าใจเฮีย แล้วก็รักที่เฮียเป็น ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนคือผมผมโอเคหมดอะ หรือว่าวันนี้จะงอนแบบ งงมือหรือว่ามีโกรธบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยกูกูไม่เคยงอนกูไม่เคยงอน
เออ เออเอานะมันมียอมรับเป็นหน่อย
เออเอาต่อต่อต่อไม่เป็นไรครับ
เออ ก็มีบ้างที่แบบแบบงอนกันทะเลาะกันคือมัน มันเป็นเรื่องปกติ แต่อยากจะบอกเฮียว่าแบบ เอ้ยเราอยู่ด้วยความเข้าใจกันแล้วอะ มัน ต่อให้จะมีใครมาแยกเรา ผมคนหนึ่งอะ ที่จะจับมือเฮียไว้ไม่ไปไหน ขอบคุณที่เป็น พี่ชายที่แสนดี ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ